วันนี้ผมจะมาทำผลนกตื่น สวัสดีครับคนอยู่กับผมน้องก๊อตนะเป็นของน้องก๊อตผมน่ารักนะวันนี้เราก็จะมาทำผลทางด้านของนกตื่นนั่นเองนะโห blox fruits แม่งอัปเดตตั้งนานแล้วแต่กูเพิ่งเข้ามาเล่นนะโอเควันนี้เราจะมาทำตื่นกันจะใช้เวลานานแค่ไหนโอเคไปกันเลย let's go โอเคก่อนที่เราจะทำตื่นนะฮะเราก็ต้องมาฆ่าพวกนี้ให้ครบจนกว่านกมันจะตาแดงเพราะว่าเราจะต้องเก็บทางด้านของขนนกฟินิกซ์สีส้มนะฮะเพื่อที่เราจะได้เอาไว้ทำผลตื่นนั่นเองโดยเราจะต้องตีบอสใหม่แต่เราก็ต้อง summon มันโดยการฆ่าพวกนี้ไปเรื่อยๆจนกว่ารูปปั้นหินนกจะตาแดงนั่นเอง
One eternity later.
หลังจากที่ฆ่ามันไปนานมากจนผมฆ่าจนครบรูปปั้นหินตาแดงแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะต้องไล่ทุบไหนะก็ทุบไหไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะมีบอสเดินออกมานะก็ปรากฏว่ามีคนหนึ่งมันปาอุกกาบาตลงมาแล้วบอสมันก็เกิดทันทีนะผมก็สู้กับบอสไปนะเพื่อที่จะเอาของมานั่นเองหลังจากที่ฆ่าบอสไปแล้วนะครับผมก็ได้ของแล้ว อี เอ็กซ์ พี มาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะเออแต่ว่าเราก็ต้องฆ่าอีกประมาณ สองสาม ตัวเลยเพื่อเพื่อให้ของเราครบนั่นเองจากนั้นผมก็ไปหาไล่ตีพวกนี้ต่อก็ปรากฏว่ามีใครก็ไม่รู้แม่งอยู่ดีมาเปิดกูหืมเกือบแตกไอ้วินนี่ชิงแทบไม่ทันเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหมไอ้น้องสแต็กกูจะเต็มด้วยนะอืมกราดเข้าไปกราดเข้าไปอืมจับขวามาเหวี่ยงเข้าให้ออกไปดาวคานแปลงร่างเลย วู้มาดิ มาดิเอาไงอ่ะเอาไงอ่ะเอาไงอ่ะเออเอากูติดติดเออหมุนได้ อืมโดนคีบไปแต่ ไหนวะไปไหนแล้ววะเฮ้ยอยู่นู่น เฮ้ยมันจะเอาอ่ะเออเอาใช่ไหมเอาใช่ไหมอืม เจ็บเจ็บหนักไปไหนละตัวเป็นคนเล็กเลย ชาร์จยิงสามพันเน้นๆ สามพันเน้นๆโดนแน่ แม่งไม่โดนไอวิน มันอยู่ไหนแล้ววะแม่งหนีไปนู่นแล้ว หนีไปแล้วเออไอ้นี่ running running ทับ running easy running เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ run ไม่ run มัน run มาเล่นกูชิด ตาย หลังจากที่ตายไปแบบโง่ๆนะครับผมก็กลับมาที่เกาะตรงนี้นะเพื่อที่ทำผลนกตื่นสักทีนะเออเข้าเรื่องได้สักทีไอเวนไปเทเลไฟตั้งนานจากนั้นก็กินนกเข้าไปเลย งาบเอาให้แดกแม่งทั้งตัวแม่งนกแบบนี้กูไม่กล้ากินนะกูบอกเลยอืมพอเรากินนกแล้วก็จะมี skill แค่นี้นะเออมันจะทำตื่นได้ไงวะกูจะทำเวลไม่ครบเลย mastery อย่างน้อยไหนขอไปดูหน่อยดิมันต้องทำยังไงถึงจะทำตื่นได้ เออไหนกดเข้าไปดูตรงนี้แล้วกดโอเค warp เลยดูที่ไอ้เนิร์ดโอเคอุ้ยดูว่า quest แรกของเราเนี่ยต้องมีความชำนาญนั่นก็คือ mastery ประมาณสองร้อยจากนั้นผมก็ไปหาไล่ฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี นะฮะจนกว่า mastery ของผมจะเต็มนั่นเองเต็มสองร้อย หลังจากที่ผมฟาร์ม mastery ไปสักพักนะก็มีปรากฏว่ามีคนมันใช้ผล gravity พยายามจะเปิดผมสงสัยมึงจะทำ quest ตื่นใช่ไหมแต่มึงมาเปิดผิดคนแล้วไอ้น้องถึง skill พี่ยังไม่ปลดล็อกเต็มแต่พี่ก็สามารถสู้มึงได้แต่ตอนนี้ขอวิ่งก่อนตามมาดิเฮ้ยโหมันตามมาจริงอืมนี่ไงชาร์จ combo ปั๊บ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 มั่วไม่โดนตั้งดอกเลยเพื่อนอุ้ย shit อะไรอะโอ้โหว้าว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 อืมหน้าสั่นเฮ้ยมีคนมาซ้อนมีคนมาซ้อนแบบนี้จังวะอืมแต่ ได้คีนไปแล้วไอ้น้องสุดยอดเลย ฟาร์มต่อแล้วกันเอออย่างน้อยก็มีคนเอาค่าหัวมาให้ฟรีนะถือว่าดีเลยแหละ เอออืมอืมตายเออ ปังเขาให้ ยังยังว้าวไอ้เหี้ยกูตายบอดเดี๋ยวโคตรกากเลยวะ เออสองร้อยมาสักทีได้ตั้งสองร้อยหก หลังจากที่ผมได้ครบสองร้อย mastery นะครับผมก็มุ่งหน้ามาเพื่อทำตื่นเลยนั่นเองก็มาคุยกับเจ้าเนิร์ดนี่เหมือนเดิมนะแล้วก็กดโอเคพิซิตเบเกตไม่ใช่ฮะคนละเรื่องแล้วโอเคจากนั้นก็กดเข้าไปที่ผลนกก็กดเข้าไปที่ดูจากนั้นมันก็จะให้เราทำ quest นะก็ quest แรกก็คือการบินนั่นเองบินไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงสุดขอบโลกเกินไปเออจากนั้นผมก็ไปบินเลยนะครับผมบินไปจนกว่ามันจะครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สแมัชคนละเรื่อง โอ้ยบินมานานเกิน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โหมึงจะร้อยก็ไม่ร้อยเนาะไอวีน เก้าสิบเก้าแล้วนะเฮ้ยเก้าเก้าสาธุอะไรของกูวะโอ้ต้องบินอีกไกลแค่ไหนเนี่ยตอนนี้ผมไม่รู้เลยซ้ำว่าผมมาไกลแค่ไหนบินนานมากเลยนะครับผมต้องดูทรงต้องได้รีเวลาแล้วเล่โอเคในขึ้นไปโอ้เก้าเก้าทำไมมันนานจังวะเออร้อยสักที mission complete นี่โหยังสูงอ่ะขึ้นมายังสูงอ่ะโหแล้วอยู่ยังไกล หลังจากที่ทำ quest จนเสร็จผมก็มาเพื่อปลดล็อก quest นะฮะแล้วก็มาตรงนี้ก็กดได้เลยแล้วก็กด craft ไปแต่ปรากฏว่าของ craft ของผมยังขาดอยู่ก็คือปีกขนนกโอ้โห ยังหาไม่ได้เพราะผมยังไม่เคยไปฟาร์มโลกหนึ่งเลยนี่หว่าจากนั้นผมก็พุ่งหน้าไปเพื่อหาขนนกที่โลกหนึ่งนั่นเองขนนกหรือปีกว่าเออเหมือนกันนั่นแหละจากนั้นก็ไปหาไล่ฆ่าแล้วก็ฟาร์มไปจนกว่าจะได้ขนนกมาเยอะๆนั่นเองกูเหนื่อยทำไมเนี่ย
Two hours later.
หลังจากที่ฟาร์มเป็นนานแสนนานนะผมก็ได้ขนนกมาค่อนข้างที่เยอะๆเลยทีเดียวนะฮะหาค้นหาอะไร uncommon แต่ drop ยากชิบหายนะตีตั้งหลายตัวเพื่อจะ drop จากนั้นผมกลับไปที่โลกสามนะเพื่อไปทำการปลดล็อก skill ให้ตื่นแล้วเราไปทำ skill อื่นต่อนั่นเองก็ทำการ craft ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมพอ craft เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะต้องเก็บ mastery ให้ถึงสามร้อย mastery นะถึงจะปลดล็อก skill นี้เพื่อทำ quest ได้นั่นเองโอ้ยอะไรวันนี้ต้องไปเก็บ mastery อีกแล้วเลยคุณเหนื่อยทำไมเนี่ย
Five hours later.
พอครบสามร้อย mastery แล้วผมก็กลับมาที่เดิมเพื่อทำการ awake มันอีกรอบเพื่อปลดล็อกมันนั่นเองโอ้จะเป็นยุ่งยากคักเนาะแล้วก็รับ quest เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ไปต่อกันเลยโดย
Nine.
quest นี้นะเราจะต้องจัดการบินขึ้นไปแล้วก็โจมตีไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองถือว่าเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยนะครับง่ายกว่ารอบแรกที่จะต้องบินขึ้นไปจนสุดขอบฟ้าเลยทีเดียว พอมันครบหนึ่งร้อยแล้วนะฮะเราก็กลับมาเพื่อทำการ craft นั่นเองโดยรอบนี้นะผมจะต้อง craft ก็จะมีทางด้านของเอ่อเงินม่วงแล้วก็ปีกแต่ว่าผมดันขาดหินจากเรือผีนั่นเองก็ต้องไปตามล่าอีกแล้วแหละแต่เราก็ขับเรือออกไปเพื่อตามล่าหาเรือผีเอาหินมันมานั่นเองแต่ปรากฏว่ารอบแรกในการไปตามหานั้นเรือของผมนั้นทำการจมก่อนทำให้ผมนั้นไม่สามารถที่จะเก็บหินจากเรือผีได้เพราะเรือผีมันหายไปตอนเรือกูจมนั่นเองไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยจากนั้นก็ไปหาอีกเรื่อยๆจนกว่าจะได้นั่นเองก็ผ่านมาเป็นเวลาเวลาหนึ่งนะฮะอะไรลิ้นกูพันจังเลยเนี่ยก็มาเจอเรือผีเป็นที่เรียบร้อยผมก็ทำการจัดการมันแล้วก็เก็บหินมาได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลย หลังจากที่ได้วัสดุอุปกรณ์จนครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็ทำการมาเพื่อ craft ของนั่นเองพอ craft ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็จะไปทำ quest ที่สามกันเลยนั่นก็คือ quest สุดท้ายนั่นคือการทำ skill ตื่น skill สี่นั่นเองแต่ปรากฏว่ามันก็ต้องใช้ความชำนาญถึงสี่ร้อย mastery ซึ่งผมยังมีแค่สามร้อย mastery กูจะต้องไปเก็บอีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้ย my god เสียเวลาชิบหาย ในที่สุดผมก็ได้คนครบ สี่ร้อย mastery เป็นที่เรียบร้อยก็มาคุยกับเจ้าเนิร์ดนี่เหมือนเดิมนะแล้วก็ไปรับ quest อันสุดท้ายของผลนกนั่นเองโดย quest นี้นะคือเราจะต้องจัดการพวก monster สิบตัวโดยการกดคลิกค้างแล้วก็ยิงให้ศัตรูตายนั่นเองผมก็ทำการไปฟาร์มจนกว่าจะครบเลยทีเดียว หลังจากนั้นผมก็ทำ quest จนเสร็จทุกอันเป็นที่เรียบร้อยก็ทำการ craft โดยของ craft นั้นผมเตรียมมาครบเลยทีเดียวนะเออผมมีขนนกไฟแล้วก็ขนปีกจนครบแล้วก็อะไรเยอะแล้วจากนั้นก็สวมใส่ skill จนครบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้ยจะมันเมื่อยครับก็มาดูกันเลยนะว่ามัน skill ตื่นมันเป็นยังไงนะโดยส่วนตัวแล้ว skill ตื่นผมรู้สึกเหมือน skill ไม่ตื่นเลยนะแม่งอันเดียวกันเลยก็แค่วงกว้างขึ้นกับแรงขึ้นเฉยๆนะโคตรกระจอกเลยกูทำเสียเวลาทำไมเนี่ยควรเอาเวลาไปทำผมกับพิตตี้ตื่นจะดีกว่าเยอะเลยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าผมทำตื่นแล้วนะฮะเออตื่นแล้วไอสัตว์กูยังไม่นอนเอ้ยนั่นใครวะ เฮ้ยเฮ้ยใครวะใครเฮ้ยนายมีค่าเอ้ยโอ้โหเปิดเหรอเปิดเหรอนี่ไงจับเบาอีกอุ้ยเปิดฮาคิไอ้นี่อืมยังไงเออพุ่งพุ่งสองรอบปรึ๊ดปั๊บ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 นี่ไงเออเจ็บเป้าเจ็บเป้าเจ็บเป้าเจ็บแหละเจ็บแหละเจ็บแหละไอ้ผลไซบอกเฮ้ยไอ้นี่เล่นไม่เป็นไอ้นี่เล่นไม่เป็นเออจับดูดอืมฟาดไปแตกสวยสวยอะไรจะเอาอีกเหรอเอาอีกเหรอเอาอีกเหรออืมเออหลบเบาทุกดอกเลยแค่โอ้เบาทุกดอกเลยกูโอ้ชิตโดน skill สมอเรือเออนี่จับมา skill อืมจับคว้าแบบกดโคตรมั่วกดโคตรมั่วจังหวะนี้เออพุ่งไปเออ skill แทงลงไปแล้วก็ skill X เออไม่ตายว่ะไม่ตายเป็นไปได้ไงเนี่ยตายเป็นไปได้ไงเนี่ยจะหนีเหรอจะหนีเหรอน้องจะหนีเหรอน้องจะหนีเหรอน้อง <laughs> บินเลยอืมกูโจมตีดีอ่ะนี่ชาร์จยิงไม่โดนตีธรรมดาแม่งตีธรรมดาตีธรรมดาตีธรรมดามอวันมอวัน auto click auto click auto click นี่ไง auto click auto click auto click <laughs> กระจอกไอ้เวนเอ้ยเอาเอามันไม่เข็ดมันไม่นี่ไงมันไม่เข็ดอะไรที่ต้องโดน one shot เออโอ้ยพุ่งว่าวไม่เป็นไรพุ่งสองต่อพุ่งต่อโดนแล้วกด R เข้าไปอืมกดว่า X เข้าไปแล้วก็จับดูดเลือดแตกไปโอ้ยก็ถือว่าเป็นผลที่ combo ค่อนข้างที่จะดีเลยโอเคครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้องก่อนนะโอ้ถือว่าเป็นคลิปที่ไม่ยากไม่ลำบากแค่ไหนแต่ต้องใช้เวลานะเออซึ่งผมไม่ค่อยมีเวลานะช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปหาหิวอะไรเลยมีเกมนู้นเกมนี้อัปเดตมาแต่กูไม่ได้ทำขวดเลยเลยนะก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปตื่นของผลนกนะคลิปต่อไปอาจจะเป็นผลกาวิตี้หรือเกมอื่นนะก็ติดตามกันไว้สำหรับผลนกก่อนนะช่วงนี้จะกลับมาลงคลิปแบบความถี่สูงสำหรับนี้น้องกรขอลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายผมโง่